ในทุกๆวันของการเดินทาง ไม่เพียงแค่ช่วงเทศกาลสำคัญเท่านั้น ทางบขสยังคงให้ความใส่ใจดูแลผู้โดยสารทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการตรวจสภาพรถให้มีความพร้อมอยู่เสมอ
ครับก็อย่างต้องเรียนนะครับ อย่างแรกเลยคือเราเน้นในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยมาเป็นหลัก นะครับ แล้วก็เรื่องคุณภาพบริการเนี่ยตามมานะครับ ส่วนในเรื่องของความปลอดภัยเรามีมาตรการในการดูแลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลเรื่องรถ ซึ่งจะต้องมีการตรวจสภาพความพร้อมใช้เนี่ยนะครับปีละ2ครั้ง เพื่อในการให้บริการ การดูแลในเรื่องของคนให้มีสภาพความพร้อมใช้นะครับสำหรับการบริการเนี่ยอันนี้สิ่งที่บขส.ยึดถือเป็นอันดับแรก
บขสให้ความใส่ใจในการบำรุงรักษารถโดยสารอย่างเคร่งครัด เพื่อให้รถทุกคันอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด บริษัทขนส่งจำกัด ขนส่งความสุขทั่วไทย